นายหน้า Shopee Video Affiliate วิธีขอตัวอย่างฟรี มารีวิว สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity 88นะครับใครยังไม่กดติดตามช่องนายตุ๊กฝากกดติดตามนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้สมัครนายหน้า Shopee Video ดูวิธีสมัครได้ตรงนี้ และมีกลุ่มอยู่ข้างล่าง อย่าลืมคลิกเข้าไปในกลุ่มและเรียนฟรีนะ มาเริ่มต้นกัน วันนี้จะมาขอตัวอย่างฟรีนะครับ อันดับแรกเลย พอเราสมัครทำนายหน้าเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม จะมีเป็นแค่บางท่านนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่มี บางท่านก็มีแล้ว บางท่านก็ยังไม่มีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเพื่อนๆเข้ามาเห็นไหมมันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาให้เราแบบนี้เลย แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ขอสินค้านะครับ แล้วข้างล่างตรงนี้ก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันอย่างละเอียด ทีนี้เรามาดูก่อนข้างบนเมนูข้างบนเนี่ยมันมีอะไร คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำการขอ ก็เหมือนกับพี่ติ๊กเลยเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วเราจะขอยังไง อันดับแรกเนี่ยนะครับพอเราเลือกมาเพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีหมวดหมู่ของมันอยู่ข้างบนเห็นไหมครับหมวดหมู่อยู่ข้างบน เราเป็น สายรีวิวสายไหนให้เราเลือกตรงนั้น แล้วตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกคลิกนะครับ เราก็ต้องเลือกคลิกทั้งสองอันนี้นะเดี๋ยวผมจะเลือกคลิกดูสมมติว่าผมจะเลือกสินค้าตัวอย่างฟรี แล้วก็ค่าคอมพิเศษนี่เลยเอาแบบคุมทั้งสองอันเลย ตัวอย่างฟรีด้วยคอมพิเศษด้วยสมมุติว่าเราอยากได้ของใช้ในบ้านเราคลิกเลยของใช้ในบ้าน เห็นไหมครับก็จะขึ้นมาเพียบเลย แล้วก็สินค้ารีวิวฟรีตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าอย่างเงี้ยต้องราคาต้อง 1,000 ถ้าเราขอเขาจะให้เราหรือเปล่า นะครับเขาจะให้เราหรือเปล่า เราก็อาจจะหาสินค้าที่มันขายง่ายๆนะคะขายไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะ ผมเจอแล้วเอาอันนี้แล้วกัน ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงคอมมิชชั่นก็ไม่ได้สูงนะ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูซิว่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ตัวนี้นะตัวนี้นะ คลิกเข้าไปครับ คอมมิชชั่นต้อง4 บาทเนี่ย เฮ้ย4 บาทก็ถือว่าเยอะนะเพื่อน4 บาทนะครับคอมมิชชั่น4 บาท ถ้าเราขายได้เยอะก็ได้ค่าคอมเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรเขาอยากขายตัวอื่นอีกละเห็นไหมจะมีให้เราเลือกขายเยอะแยะเลย ที่วางที่ล้างจานที่ตัดหญ้าเห็นไหมครับ ตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้ อ่ะสมมติผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ คือทำไมเราถึงต้องเลือกนะครับ ทั้งหมวดหมู่แล้วก็แคมเปญตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเข้าเงื่อนไขของตัว mission ด้วย เวลาเราแชร์ลิงก์ไปมีคนซื้อสินค้าหนึ่งคือตัว mission เนี่ยที่เป็นตัว Extra Com เนี่ยเราก็จะได้รับด้วยเดี๋ยวผมจะเลือกจากสินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับให้เราคลิกเข้าไป คือสินค้าตัวไหนเนี่ยที่มันมีส่งฟรีเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตนะครับเขาจะเขียนว่าส่งฟรีเห็นไหม ผมก็จะเลือกส่งฟรีแล้วก็จะเลือก mission แบบนี้ มันจะได้คุ้มนะครับกดคลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมครับ จะมี คำขอให้เราเลือกขอได้นะครับเรากดใจเอาไว้นะครับกดใจสินค้าตัวนี้เอาไว้เลยนะครับสินค้ารีวิว5ดาวขายไป4.5 ดาวก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ขายไปแล้วประมาณกี่ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นแสนชิ้นแล้วนะครับแต่มีโอกาสขายได้อีกอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสเผื่อว่าเราขอไปก็กดไอ้ผมกดดาวไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดคำส่งคำขอไปกดส่งไปครับเห็นไหมเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกกี่แบบนะครับสมมุติว่าผมเลือกอ่ะผมเลือก5ชั้นเลยแล้วกัน นะครับเลือก5ชั้นแบบนี้นะครับเลือก5ชั้นเนาะ5ชั้นนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันขายกี่บาทนะครับเสร็จแล้วก็ ที่จริงมันน่าให้เราเลือกได้หลายอันเนาะอันเดียวก็ได้อ่ะเสร็จแล้วเราก็ส่งคำขอไปครับกดส่ง ตอนนี้อ่ะส่งไปครับ พอเรากดส่งเสร็จแล้วก็จะมีที่อยู่อะไรให้เราเรียบร้อยนะครับตรงนี้ติ๊กเรียบร้อยก็กดส่งไปอ่ะทีนี้พอเราส่งคำขอไปแล้วเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีข้อความแจ้งเตือนข้างบนนะครับว่าให้รอการตอบกลับจากร้านค้าเนี่ยประมาณ3วันเนาะนะครับสามารถดูข้อมูลรายละเอียดของคำขอได้แล้วกลับไปหน้าหลักได้ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีสินค้าให้เราเลือกอีกนะครับเห็นไหมพอเราเริ่มทำปุ๊บมีสินค้ามอหรือว่าสินค้าที่เขาแนะนำเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมเราสามารถขายได้เลือกดูได้เลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะเลือกหรือว่าเราค้นหาเอาก็ได้นะครับเนี่ยผมก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูเฮ้ยมันก็มีสินค้าหลายตัวที่น่าสนใจ เนี่ยอย่างนี้ตัวนี้ก็น่าสนใจเห็นไหมครับไอตัวที่เป็นเจลล้างหน้าเนี่ยเราก็ขอตัวเจลล้างหน้าเนี่ยนะครับเอามา ทำตลาดได้เห็นไหมตัวนี้ครับทีเห็นไหมเราก็ขอได้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าหลังจากที่เราขอสินค้าไปแล้วเนี่ยจะขึ้นยังไงนะครับตอนนี้ผมก็ไปขอไว้ประมาณ 3-4 รายการแล้วนะครับอันนี้ก็คือ มันก็จะโชว์ที่หน้านี้ให้เราเลยหรือจะเข้าไปดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราดูจากตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เขาก็จะเขียนว่ารออนุมัติเอารออนุมัตินะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูสักหนึ่งรายการแล้วกันเราแชทคุยกับร้านค้าได้ด้วยนะครับเห็นปะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเวลาว่ากี่วันถึงกี่วันนะครับแล้วก็ สามารถกดยกเลิกได้ถ้าเราไม่อยากขอแล้วเรากดยกเลิกได้แต่ภายใน5วันเนี่ยเขาไม่ขอเขาไม่ส่งคืนให้เขาไม่ส่งของให้เรามันก็จะรีเจ็คออกนะครับแค่นั้นเองไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วย้อนออกมานะครับ เราต้องทำอะไรอีกคราวนี้ต้องรอสินค้ามาเพื่อทำการรีวิวนะครับทีนี้เข้าไปตรงนี้อีกหนึ่ง นะครับในส่วนของบัญชีผู้ใช้นะครับคลิกเข้ามาเราก็จะเจอหน้าตา จะมีเมนูของขวัญขึ้นมาให้แบบนี้เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะขอถ้าใครมีเมนูแบบนี้ขึ้นมาแปลว่าขอสินค้าตัวอย่างฟรีได้แล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสังเกตผมดูว่าบางคนเนี่ยยังขอสินค้าตัวอย่างฟรีไม่ได้ แล้วก็เพิ่มเติมให้อันนึงลืมนะครับไอ้ตรงหน้านี้หน้าขอสินค้าเนี่ยนะครับบางทีตรงนี้มันจะมีคนส่งคำขอหรือว่าส่งคำเชิญมานะครับให้เราเนี่ยเอาสินค้าเข้ามารีวิว เราก็ดูจากตรงนี้ได้แต่ของผมเนี่ยไม่มีเพราะว่าผมเพิ่งได้ปุ่มนี้มานะครับเพิ่งได้ปุ่มรีวิวสินค้ามาแปลว่าเราต้องมีปริมาณการรีวิวแล้วก็มีปริมาณคำสั่งซื้อด้วยต้องมีคำสั่งซื้อด้วยนะครับประมาณหนึ่งผมคิดว่านะ ถึงจะได้รับการอนุมัติ โอเคไหมใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ใหม่เหมือนกันกับตัวพี่ส้มนะครับก็แนะนำกันได้นะครับช่วยๆกันใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate นะครับ Shopee Video นะครับ Affiliate ก็สามารถดูวิธีสมัครตรงนี้ได้เลยเข้าไปวิธีการสมัครนะครับดูวิธีการสมัครให้ดีอย่าผิดนะครับตอนนี้เนี่ยมีวิธีการทำรายได้หลายอย่างมากเพราะฉะนั้นไปดูในกลุ่มแล้วกันนะผมเอาลงไว้ให้ในกลุ่มนะครับตรงนี้ โอเคเจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่อง นายตุ๊ก_infinity88 ด้วยนะครับสาระดีมีที่ช่องนี้